สวัสดีครับ ขอนำผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่สถานีหลอน Story และในเรื่องเล่านี้มีชื่อว่า แขกที่ไม่ได้รับเชิญ ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หญิงสาวคนหนึ่ง เธอย้ายจากต่างจังหวัด เพื่อมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะมาก หอพักนั้นมี2ชั้น เธอได้อยู่ห้องข้างล่าง ห้องที่2หลังห้องของเธอเป็นบ้านร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญ ร้านขายของชำนั้นอยู่ไกลมาก ทำให้เวลาเธอไปซื้อของก็ต้องยืมจักรยานของพี่ที่หอ เธอชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของ เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเป็นประจำ วันแรกที่เธอปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เธอปั่นไปตามซอย แต่ก็ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอย ก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย และก็เห่าไล่เธอตลอดเวลา วันต่อมา เธอเลยปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เธอได้เปลี่ยนซอย แต่ผลปรากฏว่า ไม่ต่างจากซอยที่แล้ว ก็ยังมีหมาไล่กวดเธอ เธอเลยยอมอ้อมไปอีก ก็ปรากฏว่าครั้งนี้ ทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว บรรยากาศสองข้างทางเป็นหมู่บ้านสองชั้น มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเธอรู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นมา เธอก็เลือกปั่นจักรยานผ่านซอยนี้ประจำ วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งเล่นเกม ก็มีเสียงข้อความดังขึ้น เพื่อนของเธอทักมาบอกว่า ให้เปิดกล้องคุยกัน เธอก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นเป็นเวลาเย็นใกล้จะค่ำ เธอเปิดไฟหน้าโต๊ะคอมไว้ แต่ว่าไฟตรงที่อื่นยังไม่ได้เปิด ทางฝั่งเพื่อนนั้นมีกันอยู่ 5-6 คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เธอก็บอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพัก เธอเลยบอกเพื่อนว่า จะไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จเธอก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่พอกลับมา ปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เธอเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เธอบอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามย้ำอีกว่าอยู่กับใคร เธอเริ่มไม่สบายใจ และได้ยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆ เพื่อนจึงเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เธอไปเข้าห้องน้ำ กล้องเธอเปิดค้างไว้อยู่ เพื่อนของเธอได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ใส่เสื้อสีขาว และกางเกงสีเทา เธอไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนจึงได้ส่งรูปมาเป็นหลักฐาน เธอก็ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกันว่า สิ่งที่เธอเห็นมันคืออะไร คืนนั้น เธอได้นอนหลับไปอย่างไม่ค่อยสบายใจนัก พอตื่นเช้ามา เธอไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่อยากรู้ เลยถามและเอารูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านข้าวดู ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอเป็นคนงานก่อสร้าง ที่มาทำงานพร้อมกับแฟนของเธอ เธอพักที่หมู่บ้านแถวแถวซอยนี้ และอยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อยและไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอ จนกระทั่งเธอตั้งท้อง วันหนึ่ง แฟนเธอกลับมา เธอก็ได้บอกเขาว่าเธอท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้ง เธอก็ไม่ยอม แฟนของเธอจึงเก็บข้าวของออกจากบ้านไป และไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอเสียใจมาก วันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือเธอคนเดียว เธอจึงบอกเพื่อนว่าไม่สบาย อยากพักอยู่บ้าน เพื่อนๆก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอเพื่อนออกไปได้สักระยะ เธอก็ได้ผูกคอตายในบ้านหลังนั้น กว่าที่เพื่อนๆของเธอจะได้รู้ ก็ตอนที่กลับมาจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอได้นำศพของเธอกลับมายังบ้านเกิด หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายออกไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไป3 เดือนก่อนที่เธอจะมาอยู่ หลังจากนั้นไม่นานวันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมดเหลือแค่เธอคนเดียว วันนั้น เธอได้เล่นเกมอยู่เวลานั้นประมาณ 5 โมงเย็น เธอได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ เสียงดังมากเธอสะดุ้งตกใจ แต่ก็พยายามข่มใจทำเป็นไม่สนใจอะไร ขณะที่เธอนอนอยู่เธอได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปเดินมา เธอก็พยายามทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วก็ข่มตานอนต่อ แต่เสียงก็ไม่หยุดด้วยความรำคาญหรืออะไรก็ไม่ทราบได้ เธอได้พูดท้าว่า ถ้ามีจริงแน่จริงคืนนี้ขอหวยหน่อยสิ จะมาเข้าฝันด้วยก็ได้ แล้วถ้าอยากได้อะไรเธอก็จะให้ หลังจากพูดออกไปด้วยความโมโห เธอก็พยายามข่มตาหลับ คืนนั้น เธอฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงกลอกแกลก ที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง เธอก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆมีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจ คิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันไปที่มือนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้น ก่อนที่มือนั้นจะหายไป เธอได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องอยู่หน้าห้อง แล้วเสียงก็เงียบ สักพัก เธอเห็นเป็นเงาดำๆรูปร่างคล้ายผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียงแล้วพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่เหรอ เธอตอบว่าใช่ เงาดำนั้นเลยให้หวยมา2 ตัว พอเธอตื่นมาตอนเช้าจึงโทรให้น้องของเธอซื้อ พอวันหวยออกปรากฏว่าเลขที่เงาดำให้ถูกจริงๆ เธอโทรไปหาน้องแต่น้องก็บอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ เธอก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเธอก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเธอไม่อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาวเธอก็ยังไม่กลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนทักเธอว่า ทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆหน้าหมองจังโดนของหรือเปล่า เธอก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง หลังจากนั้น เธอก็ไม่สบายบ่อยมาก เป็นๆหายๆ มีอยู่วันหนึ่ง จู่ๆเธออยากกลับบ้าน เธอเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่า กลับด้วยกันไหมพี่จะกลับพอดีพรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เธอก็ตอบตกลงเพราะจะได้มีเพื่อนกลับ พอเธอเดินทางไปถึงบ้าน ยายของเธอได้เข้ามาทักว่า ทำไมผอมจังหน้าดูคล้ำมาก ด้วยความไม่สบายใจยายจึงตัดสินใจว่า พรุ่งนี้จะพาเธอไปที่วัด วัดนี้เป็นวัดป่าและเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่า โยมพาใครมาด้วยเธอก็หันหลังกลับไปมอง ก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย เธอเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่าเห็นจริงหรือเปล่า เธอได้ถามพระว่า คนที่ตามมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านตอบว่าผู้หญิง เธอจึงถามต่อไปว่าแล้วตามมาจากไหน พระท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เธอถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร หลวงพ่อตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เธอยังงงอยู่ จึงนั่งคิดสักพักก็นึกขึ้นมาว่า คืนนั้นที่เธอพูดขอหวยเล่นๆไปนั้น เธอได้พูดต่ออีกว่า ถ้าอยากได้อะไรก็จะให้ หลวงพ่อเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามมา เธอถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร หลวงพ่อก็เลยบอกว่า เขาต้องการชีวิตของโยม แต่นับว่าเธอยังโชคดีที่ดวงยังไม่ถึงฆาต และหลวงพ่อก็ยังทักอีกว่า ป่วยบ่อยใช่ไหม ไม่แปลกหรอก ก็เพราะเขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ยายได้ยินอย่างนั้น ก็คุกเข่าถามหลวงพ่อว่า พอจะมีทางแก้ไหม หลวงพ่อเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายใน3 วัน ไม่งั้นตาย หลวงพ่อให้เธอไปรดน้ำมนต์7 วัด ภายในวันเดียวต้องได้7 วัด และต้องทำภายใน3 วันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก หลังจากได้ยิน เธอกับยายก็กลับบ้าน และรีบไปรดน้ำมนต์7 วัด หลังจากนั้น เธอก็ไม่เคยเจอวิญญาณตนนั้นอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับใครที่มีเรื่องอยากให้เราเล่า ก็สามารถส่งมาได้ที่อีเมลที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ